สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสา แฟมิลี่ รายงานโตค่ะ <laughs> สวัสดี FC น้องหล่าทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะขอเว้านะ ทำเวลานะคะ ทำคลิปแล้วก็จะไปเฮ็ดงานนะคะ ตะกี้นี่ผู้ใดนะคะ FC นะคะ ได้เห็นน้องหล่าไลฟ์สดบ่น้อนะคะ <coughs> พี่พลอยก็ไปเบิ่งน้องหล่าไลฟ์สด ก็ไปทักทายอยู่เช้าๆนะ อากาศคือสิหนาวเนาะนะคะ อากาศคือสิหนาว แม่ตูไปไสเนาะ สงสัยแม่ตูอาบน้ำมาแล้วล่ะ เพราะแม่ตูออกมาแล้วล่ะนะคะ สงสัยอาบน้ำอยู่นะคะ ตะกี้ก็คงสิแล้วแล้วล่ะนะคะ วันนี้พี่พลอยบ่ได้ไลฟ์สดเด้อค่ะนะคะ น้องหล่าไลฟ์อยู่นะคะ น้องหล่าขึ้นไลฟ์ พี่พลอยก็บ่ไลฟ์เนาะนะคะ บ่ว่ากันเนาะนะคะ เห็นน้องหล่านะคะ สงสารนะคะ พี่พลอยสงสารน้องหล่าจับใจนะคะ FC ว่าจังใดเนาะ เห็นป๋าดำรินะคะ บอกว่าเห็นลูกสาวแล้วสงสารลูกสาวว่าซั่นเด้ ป๋าดำรินะคะ เป็นพ่อฮักของน้องหล่า พ่อฮักที่ว่าฮักจริงๆนะคะ คำว่าพ่อฮัก ฮักจริงๆ แม่ฮัก ฮักจริงๆ FC น้องหล่า ฮักน้องหล่าอีหลี ฮักน้องหล่าจริงๆ สิน้อยคนอยู่ที่ว่าบ่ฮัก ทุกคนก็ฮัก พี่พลอยว่านะคะ เขาก็ฮักนั่นล่ะ แต่ว่าเขาฮักน้องหล่านั่นล่ะ แต่ว่าน้องหล่าเฮ็ดอีหยังบ่ได้ดังใจเขา เฮ็ดแบบบ่ได้ดังใจเขา เขาก็รับบ่ได้ เขารับบ่ได้ แล้วทีนี้เขาก็สิแบบทุกสิ่งทุกอย่าง เขาสร้างขึ้นมา เขาเฮ็ดอีหยังมาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชดเท่านั้น เพื่อประชด เพื่อความสะใจนะคะ อันที่จริงแล้วมันเป็นไปบ่ได้เลยนะคะ มันเป็นไปบ่ได้เลยนะคะ คิดเอาเลิกๆเด้อค่ะนะคะ คิดเลิกๆเด้อค่ะ FC นะคะ คิดเลิกๆนะคะ ผู้ใดคิดจังใดนะคะ แต่ว่า FC บอกว่าทุกคนเลยบอกว่าสงสารน้องหล่า คือมันเป็นไปจังซั่น FC รู้เมิดค่ะนะคะ FC นะคะ เรื่องอีหยังจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ เรื่องของน้องหล่านะคะ เรื่องอีหยังก็ตามแต่นะคะ FC รู้เมิดนะคะ รู้เมิดนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ ว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา ถ้าคิดบ่ดีนะ ถ้าคิดบ่ดีเฮ็ดบ่ดีนะคะ จบเร็ว ลงของ จบเร็ว บอกแค่นี้แหละนะคะ บ่ได้ว่าไผเด้อค่ะนะคะ นี่เรื่องจริงนะคะ ที่ว่าเจอประสบการณ์มา เจอประสบการณ์มา คนที่ว่าน้อง คนที่ว่าน้อง คนที่สารพัดที่เฮ็ดอีหยังกับน้องนะคะ มิดซีรีทุกคนนะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ บ่ได้ป้อยได้แต่งค่ะนะคะ เรื่องจริงนะคะ มิดซีรีทุกคน เอาสิก็แล้วกันนะคะ เบิ่งกันต่อไปค่ะนะคะ FC ก็บอกแล้วนะคะ ให้ดูกันครับนะคะ ให้ดูกันต่อไปว่าซั่นเด้ FC บอกว่าให้ดูกันต่อไป แต่ที่รู้ๆว่าสงสารน้องหล้าหลายตอนนี้นะคะ น้องหล้าก็พยายามบ่เว้าแล้วล่ะนะคะ บ่ต้องไปเว้าอีหยังดอกน้องหล้าเอ้ยนะคะ โตทำตามหน้าที่ของโตไปเรื่อยๆ บัดได้ส่ำไหนก็ส่ำนั่นนะ คิดเอาเองก็แล้วกันนะ คิดให้ลึกๆนะคะ FC ทุกคนนะคะ คิดให้ลึกๆเด้อค่ะนะคะ ว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกนะคะ น้องหล้าบ่ผิดแน่นอน ถ้าน้องหล้าบ่เว้าขึ้นมาอีหยังมันก็บ่กระจ่าง พอกระจ่างแล้วก็เฮ็ดอีหยังบ่ได้นะคะ ก็น้องหล้าเคยเว้าแล้วนะคะ ใครที่เอาเงินน้องหล้าไปนะคะ เว้าถึงคนที่เอาเด้อค่ะนะคะ บ่ใช่ว่าบ่แม่น บ่ได้ว่าไผค่ะ คนที่เอาเงินน้องหล้าเท่านั้น ถ้าคนที่บ่เอาเงินน้องหล้าไปก็ทำใจสบายๆเด้อค่ะนะคะ ทำใจสบายๆ อย่าไปเดือดร้อน อย่าไปเป็นเคียดเป็นแค้นนะคะ สำหรับน้อง คนที่เอาเงินน้องหล้าไปใช้ เพราะว่าที่น้องหล้าเคยเว้าไว้นะคะ เขาเอาไปใช้ก่อนจั่งซี้นะ สมัยก่อนเนาะ น้องหล้าเคยเว้านะคะ มันก็มีอันเป็นไปอีหลีนะคะ FC เว้ามาบอกว่า เออ FC เว้ามาดอกว่า คุณพลอยนิสา ว่าซั่นเด้ คุณพลอยนิสา มันเป็นอย่างปากน้องหล้าเว้าอีหลีเนาะ ว่าซั่นเด้ FC เว้าเด้อนะคะ มันเป็นอย่างปากที่ว่าน้องหล้าเว้าอีหลีเนาะ ว่าซั่นเด้ ก็บอกแล้วเนาะว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆ มันก็จะตามมา แต่คิดบ่ดีอีหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ แม้กระทั่งคิดนะคะ บ่ต้องเว้าดอกนะคะ แม้กระทั่งคิดออกมานี่นะคะ ก็คือจบแล้วนะคะ กับ FC ก็เว้ามาหลายๆ อย่างบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่จะทำอะไรแต่ละอย่างนะ มันไม่ใช่ของเล่น มันไม่ใช่ของง่ายๆ แล้ว FC ทั่วโลกทั่วประเทศ FC ที่อยู่เมืองไทยทุกคนเขาเบิ่งกันอยู่ค่ะตอนนี้ เขายังว่า เอ้า FC ว่าจั่งใด เอ้า มันคือเป็นจั่งซั้น ว่าซั่นเด้ เอ้า เป็นไปได้บ่ ว่าซั่นเด้ ก็มันเป็นไปแล้วอะ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เป็นไปแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่า แล้วเขาก็ไป โอ้ยนะคะ ไปบางพลอย พี่พลอยก็ไปเบิ่งตามช่อง หลายๆ ช่องเนาะ เขาก็ไปเว้ากัน โอ้ สนุกปากค่ะนะคะ แล้วก็ช่องที่ว่าแบบว่าเขาเอาไปเว้า เขาก็ไปเว้าเรื่องจริงซ้ำนะคะ มันเป็นไปแล้ว ก็ว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่า FC ก็บอกว่า จะทำอะไรแต่ละอย่าง มันไม่ใช่ของเล่นๆ คอยดูไปก็แล้วกัน เขาก็บอกคำนี้เนาะ FC น้องหล้านี่แหละนะคะ FC น้องหล้าสงสารน้องหล้า สงสารน้องหล้าจับใจ ว่าซั่นเด้นะคะ <coughs> ก็บ่จักว่าผู้ใดคิดจั่งใดก็ตามแต่นะคะ อาจจะเป็นที่ดวงก็ได้นะคะ แต่ว่าบ่ได้ค่ะนะ มีแต่ดับนะคะ FC บอกนะคะ มีแต่ดับนะคะ เพราะว่าไปเจอแบบนี้นะคะ ไปเจอคนแบบนี้นะคะ ดับนะคะ บ่มีการนั่นดอกนะคะ คนบ่ใช่ว่าคิดอีหยังก็ตามแต่นะคะ ถ้าพี่พลอยว่าสิเว้าตรงมันก็สิตรงไปนะคะ คนที่คิดอีหยังก็ตามแต่นะคะ คิดผิดเลยตอนเนี้ยนะคะ คิดผิดมากๆ ผิดมากๆ แต่น้องหลาบ่ผิด น้องหลาบ่ผิด แต่ว่าคนเฮ็ดอีหยังสักอย่างหนึ่งน่ะผิดมากๆนะคะ หน้าตาก็บ่คือเขาค่ะ FC หน้าตาก็บ่คือเขา เว้าก็เว้าบ่เต็ม เว้าแบบว่าแบบคนที่ว่านับหน้าถือตา คนที่น่านับถือตอนนี้ก็บ่มีใครนับถือแล้ว เพราะว่าคำเว้าของคุณเป็นอย่างนั้น ให้คุณทำไปเถอะ ทำไปจังใดก็บ่ขึ้น มีแต่ว่ามิดซีรี มีแต่จ่ม บอกแค่นี้แหละนะคะ คนที่ว่านับหน้าถือตานะคะ แต่ว่าเขาบ่ให้ความนับถือแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ ก็ค่อยเบิ่งไปกันแล้วกันนะคะ FC บอกแล้วนะคะ มันมีแบบ FC บอกแล้วนะคะ บ่มีวันขึ้น มีแต่วันดับว่าซั่นนะคะ FC เว้าแล้วนะคะ เพราะว่าเอาเพื่อความสะใจ แต่ตอนนี้ขอเบิ่งไปก่อนค่ะนะคะ ขอเบิ่งไปก่อน ขอเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ แต่มีอย่างเดียวตอนนี้นะคะ สงสารน้องหลา สงสารจับใจเลยนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ แต่ดียังดีว่ามีพ่อๆแม่ๆยังอยู่นำนะคะ พ่อๆแม่ๆยังอยู่กับน้องหลา แม่ตุ๊ยังอยู่เป็นหมู่น้องหลา คิดเท่าใด คิดเท่าใดก็ เฮ็ดเท่าใดก็บ่ขึ้นค่ะ วางสั่นเท่านั้นนะคะ เบิ่งเอาเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ เบิ่งเอาเนาะนะคะ เพราะว่า FC ก็เป็นคนบอกพลอยนิสา คุณพลอย คอยดูเอาเด้อนะคะ คอยดูเอา คอยดูเอานะคะ ดูไปนะคะ ผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผมไม่พูด ผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมรู้มานานแล้ว แต่ผมก็ไม่พูด ว่าซั่น FC เว้าคำนี้ค่ะนะคะ กันนั่นแหละนะคะ พลอยก็ฮู้คือกันนะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็บ่สามารถที่เว้าได้ นั่นแหละนะคะ บัตรได้จักใบก็เอาเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ EP 10 นะคะ จองบัตรจองปี้ด้วยน้องหลาเนาะนะคะ เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ